สวัสดีป.3 นะคะป.3 มาต่อเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนเงินและการแลกเงินนะคะ อันนี้เขาให้ เป็นรูปธนบัตรกับรูปเหรียญมา แล้วก็มันเป็นจำนวนเงินของเงินออมของ3คนนะคะ คนแรกเลยก็คือพีระนะคะ แล้วก็มีอลิสา แล้วก็มีเตวิท แต่ว่า เดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูโจทย์ก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาดูจำนวนเงินนะคะ เพราะว่าโจทย์เนี่ยบางทีมันไม่ได้ถามแค่จำนวนเงินรวมเนาะ เขาอาจจะถามแบบว่าจำนวนเงินธนบัตรหรือจำนวนเงินเหรียญของคนแต่ละคนแยกกันอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลจากโจทย์ในหน้าถัดไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาหน้านี้นะคะ ในหน้า107มาดูข้อ1ก่อน ข้อ1เขาบอกว่าถ้านับเฉพาะเงินออมที่เป็นเงินเหรียญเพราะฉะนั้นเราจะสนใจเฉพาะเงินเหรียญนะคะ คำถามคืออลิสาและพีระมีเงินเหรียญคนละกี่บาท คำถามที่1ก่อนนะ อลิสาและพีระมีเงินเหรียญคนละกี่บาทอันนี้คำถามแรกนะคะ ส่วนคำถามที่2เขาถามหนูว่า ใครมีเงินเหรียญมากกว่ากัน ดังนั้นเราจะไปดูเงินเหรียญของอลิสากับเงินเหรียญของพีระนะคะ เฉพาะเงินเหรียญนะ ไปดูอลิสากับพีระกัน ในหน้าก่อนหน้านี้ อลิสาคือคนที่2นะคะ คือเด็กผู้หญิงคนนี้ เพราะฉะนั้นเราจะมาดูเงินเหรียญของอลิสากันนะคะ ก็คือกองนี้เองนั่นเอง ไปดูเหรียญ5ก่อน เริ่มต้นจากเหรียญ5เหรียญ5 2เหรียญเป็นเงินกี่บาท10บาท ทีนี้ไปนับเหรียญ2บาทต่อเหรียญ2บาท2เหรียญ เป็น4บาทนะคะ แล้วก็ อันนี้เหรียญบาทนะคะ ทั้งหมด กี่เหรียญ5เหรียญนะคะ เป็นเงิน5บาท เพราะฉะนั้น10บาทบวก4บาทบวก5บาท เป็นเท่าไหร่19บาทนะคะ19บาทตรงนี้คือเหรียญ50สตางค์นะคะ ดังนั้นเฉพาะเงินเหรียญของอลิสาเนี่ยเป็น19บาท50สตางค์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูพาเอา19บาท50สตางค์ไปเขียนไว้ก่อนเนาะอลิสามีเงินเฉพาะเงินเหรียญ19บาท50สตางค์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเงินของพีระต่อนะคะ เฉพาะเงินเหรียญ เงินของพีระคือกองนี้นะคะเงินเหรียญ มาเริ่มนับเงินกันอันแรกเลย10บาท1เหรียญก็เป็นเงิน10บาทนะคะส่วนไอ้กองนี้คือเหรียญ2บาทนะคะ จำนวน1 2 3 4 5จำนวน5เหรียญนะคะเอาจำนวนเงิน2บาทคูณจำนวนเหรียญ5เหรียญเป็น10บาท แสดงว่าตอนนี้มี10บาทกับ10บาทละเป็น20แล้วนะคะคราวนี้มาดูตรงนี้ ตรงนี้คือเหรียญ50สตางค์1เหรียญก็เป็นเงิน50สตางค์อันนี้เป็นเหรียญ25สตางค์นะคะรวมกัน2เหรียญก็เป็น50สตางค์เหมือนกันเอา50สตางค์มารวมกับ50สตางค์ก็จะแปลงร่างเป็น1บาทนั่นเอง คุณครูก็จะเอา1บาทตรงนี้ไปบวกกับ20บาทก่อนหน้านี้นะคะดังนั้น เฉพาะเงินเหรียญของพีระจึงรวมได้ เท่าไหร่21บาทใช่ไหมคะไม่มีเศษสตางค์เนาะ ทวนใหม่นะคะตรงนี้10บาทตรงนี้10บาทรวมเป็น20บาท20บาทเอา50สตางค์กับ25สตางค์มารวมกัน25สตางค์2เหรียญเป็น50สตางค์เอา50สตางค์มารวมกับ50สตางค์ได้100สตางค์แปลงร่าง100สตางค์เป็น1บาทนะคะก็จะได้อีก1บาทกลายเป็น21บาทนั่นเอง เอา21บาทมาเขียนตรงนี้ ตอบคำถามแรกก่อนอลิสา มี เงินเหรียญ ตอบคำถามให้ครบประเด็นนะคะ อันแรกตอบเงินเหรียญของอลิสาก่อนอลิสามีเงินเหรียญ 19.50 บาท19บาท50สตางค์ พีระ มีเงินเหรียญ21 บาทนะคะ 21.00 บาทไม่มีสตางค์ทีนี้มาตอบว่าใครมีเงินมากกว่ากันก็ต้องเป็นพีระถูกไหมเพราะพีระมี21บาทนะคะแต่อลิสามีแค่19บาท ตอบคำถามที่2ว่า และ ใครนะมีเงินมากกว่าและพีระมีเงิน มากกว่า มากกว่าอลิสาใส่ชื่อไปหน่อยอลิสา จบข้อที่1นะคะ ไปข้อที่2ถ้านับเฉพาะเงินออมที่เป็นเงินเหรียญเตวิทมีเงินเหรียญกี่บาทและมีมากกว่าหรือน้อยกว่าอลิสา เดี๋ยวคุณครูมาเขียนจำนวนเงินของอลิสาก่อนนะคะเพราะว่าเราจะนับเงินออมที่เป็นเงินเหรียญเหมือนข้อเมื่อกี้เลยเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องหาอลิสาใหม่เพราะเราหาอลิสาไปแล้วใช่ไหมของครั้งที่แล้วคือ19 บาท 50 สตางค์เก็บไว้ก่อนทีนี้คุณครูจะพาหนูไปดูเงินเหรียญของเตวิทนะคะ กลับไปที่เงินเหรียญของเตวิทเตวิทคือเด็กชายคนสุดท้ายเนาะเดี๋ยวเรามาดูเฉพาะฝั่งตรงนี้นะคะคือเงินเฉพาะตรงที่เป็นเงินเหรียญ มาเริ่มต้นจากเหรียญอันแรกก่อนเลยคือเซตบนนะคะคือเหรียญ10 บาทนะคะคูณ3เหรียญ10 บาท3เหรียญก็คือเงิน30 บาทนั่นเองต่อไป เงิน5 บาทนะคะ5 บาท2เหรียญก็เป็นเงิน10 บาทนะคะ เก็บตรงนี้ไว้ก่อนเมื่อกี้ได้30แล้วนะเมื่อกี้ได้อีก10กลายเป็น40แล้วนะคะต่อไปที่เหรียญ มันเป็นเหรียญอะไรเหรียญบาทปะ เหรียญบาทนะคะ ตรงนี้คือเหรียญ1 บาท แล้วตรงนี้คือเหรียญ25 ตังค์25 สตางค์แล้วก็25 สตางค์ เพราะฉะนั้นเซตสุดท้ายจะรวมกันได้75 สตางค์นะคะ ดังนั้นเงินบาทก่อนเงินบาทก็จะเป็น30กับ10ไปแล้วเนาะเมื่อกี้40 40บวก1บาทก็เป็น41นะคะ41 บาทกับเศษ75 สตางค์รวม41 บาท75 สตางค์นั่นเอง เดี๋ยวเอา41 บาท 75 สตางค์ไปเขียนไว้ก่อน เตวิทนะคะเตวิท41 บาท 75 สตางค์ ทีนี้เราจะมาตอบก่อนว่าเตวิทมีเงินเหรียญมากกว่าหรือน้อยกว่าอลิสาจะเห็นว่าเตวิทมีเงิน41 บาทนะคะที่เป็นเงินเหรียญเพราะฉะนั้นเตวิทจะมีเงินมากกว่าเรามาตอบคำถามก่อน ว่ามีเขาตอบให้ตอบว่ามีกี่บาทก่อนเนาะเพราะฉะนั้นตอบคำถามแรกก่อนนะคะคำถามแรกคือเตวิทมี เงิน เหรียญ 41.75 บาท ตอบคำถามที่2และมีเงินมากกว่าเนาะอลิสาเพราะว่าอลิสามีเงินแค่19 บาทเอง และมี เงินเหรียญ มากกว่าอลิสา จบข้อนี้ต่อไป พีละมีเงินออมทั้งหมดกี่บาทและมีมากกว่าหรือน้อยกว่าเงินออมทั้งหมดของอลิสาทีนี้เขาใช้คำว่าเงินออมทั้งหมดเพราะฉะนั้นเงินออมทั้งหมดมันหมายความรวมถึงทั้งเหรียญทั้งธนบัตรเนาะ ไปเริ่มต้นจากพีละก่อนนะคะเราจะทำการเปรียบเทียบพีละ กับอลิสานะคะไปดูพีละก่อนเมื่อกี้พีละเราได้เงินเหรียญไปแล้ว21 บาทนะคะเดี๋ยวมานับเงินธนบัตรก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอามารวมกันเนาะ กองนี้นะคะกองนี้กองธนบัตรกองนี้ ไปดูอันแรกก่อนแบงค์ร้อยทั้งหมด3ใบธนบัตรฉบับ100 บาททั้งหมด3ฉบับก็จะเป็นเงิน300 บาทนะคะแล้วธนบัตรฉบับละ20 บาทอันนี้20อันนี้ก็20อันนี้เป็น50ก็จะเอา300 300บวก50เป็น350แล้วก็350บวกอีก40เป็น390เนาะ เพราะฉะนั้นคุณครูต้องเอา390มาบวกกับ21นะคะถึงจะได้เงินรวม บวกกันก็จะได้เท่าไหร่สิ400เท่าไหร่411ไหม9 0บวก1ได้1 9บวก2เป็น11ใส่1ทด1ได้411 บาท เดี๋ยวคุณครูเอาเงินรวมของพีระไปเขียนก่อนเนาะ411 บาทนะคะ411 บาทไม่มีเศษสตางค์ ไปดูเงินรวมของอลิสาอลิสาคือเด็กผู้หญิงคนที่2นะคะ ไปดูแบงค์แรกแบงค์500ฉบับเดียวเป็นเงิน500 บาทแบงค์ร้อยเป็นเงิน100 บาทมีใบเดียวนะคะแล้วก็ตรงนี้รวมกันเป็น40 บาท ดังนั้น500กับ100ก็รวมกันเป็น600ใช่ไหมคะ600รวมกับ40ก็เป็น640เอา640มารวมกับ19 บาท50 สตางค์นะคะก็จะเป็นเงินเท่าไหร่ เอา640บาทไม่มีสตางค์นะคะเป็นตัวตั้ง บวกกับ19บาท50สตางค์รวมเป็น ฝั่งสตางค์รวมเป็น50สตางค์นะคะหลักหน่วย เป็น9บาทแล้วก็4บวก1ได้5เป็น659บาท50สตางค์59บาท50สตางค์รวม เดี๋ยวคุณครูเอา659บาท50สตางค์ไปเขียน659บาท50สตางค์ พีละมีเงินออมทั้งหมดกี่บาทตอบคำถามแรกก่อนพีละมี เงิน ออม ทั้งหมด411บาทนะคะ ตอบคำถามต่อมา มีมากกว่าหรือน้อยกว่าอลิสาก็ต้องน้อยกว่าอยู่แล้วเนาะเพราะอลิสามีเงิน600กว่าบาทแต่ว่าตัวพีระเองมีเงินแค่400กว่าบาทเอง และ มีเงิน ออมน้อยกว่า อลิสา นะคะประมาณนี้เนาะข้อ4ข้อ4เก็บไว้ให้ทำข้อ1นะคะเตวิทมีเงินออมทั้งหมดมากกว่าหรือน้อยกว่าพีระทำลักษณะคล้ายๆข้อ3เลยแต่ว่าไม่จำเป็นต้องหาเงินออมของพีระใหม่แล้วเนาะ ไม่ใช่โทษไม่ใช่เตวิท มีเงินของพีระแล้วที่หนูจะต้องไปหาเพิ่มก็คือเงินของเตวิทนะคะถึงจะเอามาเปรียบเทียบได้คุณครูเขียนเงินของพีระไว้ก่อน พีระมีเงินออม411บาทเก็บตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วหนูก็ไปดูเงินของเตวิทเสร็จแล้วค่อยเอามาเปรียบเทียบกันข้อนี้เก็บไว้ให้ฝึกทำข้อหนึ่งนะคะขออนุญาตไปข้างล่างเนาะเขาบอกว่าให้เปรียบเทียบราคาของสิ่งของ ว่า เติมคำว่าแพงกว่าแพงกว่าก็คือราคามากกว่านะคะแล้วก็ถูกกว่าก็คือราคาน้อยกว่าให้เปรียบเทียบของสองอย่างนะคะ เราก็เติมสองคำเนาะมีสองคำให้เลือกคือแพงกว่ากับ ถูกกว่า อันแรกเลยนะคะ8บาท25สตางค์กับ6บาทให้ดูฝั่งที่เป็นเงินบาทเป็นหลักนะคะ ถ้าเงินบาทเท่ากันถึงไปดูฝั่งที่เป็นเงินสตางค์เนาะ ฝั่งซ้ายนะคะกล่องราคา8บาทแต่ถุงเท้าฝั่งด้านขวาราคาแค่6บาทแสดงว่าเวลาเราจะใช้คำว่าถูกกว่าหรือแพงกว่าให้เราอ่านจากข้างหน้าเป็นหลักถ้าข้างหน้าแพงกว่าเราก็ต้องเติมคำว่าแพงกว่าดังนั้นข้อ1ต้องใส่คำว่าแพงกว่าแบบนี้เป็นต้นนะคะไปดูตัวอย่างข้อ2ดูฝั่งเงินบาทเป็นหลักเหมือนกัน พู่กันราคา15บาท50สตางค์กับปากการาคา12บาทเพราะฉะนั้นพู่กันราคาแพงกว่าหนูก็เติมคำว่าแพงกว่า ประมาณนี้เก็บ3 4 5ไว้ทำไปหน้าต่อไปแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมาทำหน้านี้ให้เสร็จเนาะ ไป ข้อ3นะคะเขาบอกชนิดและจำนวนของเงินเหรียญ หรือธนบัตรที่สามารถใช้แลกเป็นเงินตามข้อต่อไปนี้ได้ หมายความว่าเราสามารถแลกได้อย่าง เสรี อาจจะเป็น หลากหลายรูปแบบนะคะสามารถเขียนให้แลกให้ได้หลายๆแบบ มาขออนุญาตยกตัวอย่างสัก2ข้อ ข้อแรกก่อนนะคะเหรียญ10บาททั้งหมด2เหรียญก็รวมเป็นเงิน20บาทเนาะ เราก็จะมาดูว่า20บาทนี้นั้นสามารถเปลี่ยนเป็นอะไรได้บ้างนะคะไม่จำเป็นจะต้องแลกเป็น แบงค์20นะคะอาจจะแลกเป็นเงินเหรียญในตัวอย่างเขาแลกเป็นเงินเหรียญ เนาะเพราะฉะนั้นเขาแลกเป็นเงินเหรียญ1บาท20เหรียญนั่นเองก็คือมีมูลค่าเท่ากับ20บาทหรือหนูจะแลกเป็นแบงค์20หรือหนูจะแลกเป็นเหรียญ5ก็ได้แลกเป็นอะไรก็ได้แต่มูลค่าของมันจะต้องเท่ากับเหรียญ10 2เหรียญก็คือเท่ากับ20บาทนั่นเอง สมมุติจะแลกเป็นแบงค์20หนูก็แลกหนูก็เขียนว่ามันสามารถใช้แลกเปลี่ยนเป็นธนบัตร ฉบับละ พอไหมเนี่ย20บาท พยายามเขียนตัวเล็กนะคะไม่งั้นไอช่องที่ใช้แลกเงินใช้แลกเปลี่ยนมันจะเขียนไม่พอ1ฉบับ หรือ ถ้าไม่แลกเป็นเหรียญแลกเป็นเหรียญ5ดีกว่าเหรียญ5บาท ถ้าแลกเป็นเหรียญ5บาทจะได้กี่เหรียญ เหรียญ10บาทเหรียญหนึ่งสามารถแลกเป็นเหรียญ5บาทได้2เหรียญถูกไหมเพราะฉะนั้น ถ้า มี แลกเป็นเหรียญ5บาทหมดเลยก็จะได้ทั้งหมด4เหรียญถูกไหมคะ5บาท4เหรียญ4คูณ5ก็ได้20เท่ากันกับมูลค่าทางฝั่งซ้ายมือที่เป็นเหรียญ10นั่นเองนะคะ ข้อ2ลองทำ ตัวอย่างอีกข้อหนึ่งขอยกตัวอย่างเป็นข้อ3นะคะข้อ2เก็บไว้ทำ ข้อ3มาดูฝั่งด้านซ้ายก่อนตรงนี้20บาทเนาะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญ1บาท2เหรียญนะคะเป็น2บาทดังนั้นรวมเป็นเงิน22บาท ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะมาพาแลก22บาทนะคะ แลกเป็นอะไรได้บ้าง เราจะไม่แลกเป็นเหรียญบาทเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะซ้ำเราจะแลกเป็นเหรียญ อะไรดีเหรียญ10ดีไหมแลกเป็นเหรียญ10ได้เหรียญ10เหรียญ10บาท กี่เหรียญ เหรียญ10บาท2เหรียญถูกไหมคะ เพราะว่ามันจะแลกได้เหรียญ10บาท2เหรียญเป็นเงิน20บาทก็จะเหลือเศษตรงนี้นะคะอีก2บาทเราแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญอะไรดี เหรียญ2บาทได้ไหม และใช้คำว่าและนะคะต่อเพราะว่าเมื่อกี้มันแลกเป็นเหรียญ10บาท2เหรียญเป็นเงิน20บาทแล้วแต่เรายังไม่ได้แลกเหรียญบาทเลยนะคะเราจะต้องเปลี่ยนเหรียญบาทให้เป็นเหรียญอื่นนะคะจะได้ไม่เหมือนกับโจทย์ที่เขาให้มาครูแลกเป็นเหรียญ2บาทแล้วกันเนาะและเหรียญ2บาทอีก1เหรียญนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไป เราจะต้องแลกเป็นเหรียญอะไรเราถึงจะพอเขียนบรรทัดเดียวเนี่ย2บาทดีไหมเราแลกเป็นเหรียญ2บาทหมดเลยดีกว่าเพราะว่าจริงๆมันแลกเป็นอาจจะแลกเป็นเหรียญ5ได้แต่ถ้าหนูแลกเป็นเหรียญ5หนูก็ต้องแลกเหรียญบาทเป็นเหรียญ2บาทอยู่ดีเพราะฉะนั้นมันจะเขียนไม่พอนะคะงั้นเราทำการแลกเหรียญทั้งหมดแลกเงินแลกธนบัตรแล้วก็เหรียญทั้งหมดให้กลายเป็นเหรียญ2บาทดีกว่าจะได้ใช้ได้บรรทัดเดียว ย้ำนะคะ ขยับขนาดตัวหนังสือเนาะให้เล็กลงไม่งั้นมันจะไม่พอเขียนในช่องด้านขวานะคะ เหรียญแลกเป็นเหรียญ2บาท ได้กี่เหรียญ เป็นเงิน22บาทใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าจะแลกเป็นเหรียญ2บาทก็ต้องได้ครึ่งหนึ่งนะคะจำนวนเหรียญต้องเป็นครึ่งหนึ่งของ22บาทก็จะเป็น11เหรียญ ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเราเอาจำนวนเหรียญไปคูณกับเงิน2บาทนะคะ2คูณ11ก็จะได้22ประมาณนี้เพราะฉะนั้นข้อ3ก็แลกได้ประมาณนี้ ลองเก็บไว้ ให้ลองทำนะคะข้อ4ข้อ5ข้อ6ที่เหลือเนาะลองแลกเงินนะคะ ให้เป็นธนบัตร ฉบับละเท่าไหร่ก็ได้ที่มันไม่เหมือนกับโจทย์นะคะอย่างเช่น ข้อ4สมมุติมีแบงค์ร้อยแล้วหนูอาจจะแลกแบงค์ร้อยเป็นแบงค์50อย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยแลกแบงค์20ให้กลายเป็นเหรียญ10แบบนี้ก็ได้นะคะลองเขียนให้มันมีความหลากหลายเนาะ ฝากหน้า108นะคะกับหน้า107เมื่อกี้ที่คุณครูข้ามไว้บางข้อนะคะให้ลองไปฝึกทำจากตัวอย่างที่คุณครูพาทำเนาะ